อ่านให้ฟังซิอ่านให้ฟังซิ อ่านให้ฟังหน่อย
แหมใส่รถบรรทุกมาอย่างดีเอามาจากบุรีรัมย์มาปล่อยกรุงเทพ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ เรือนจำ กลางพิเศษ หลักสี่นะครับวันนี้ท่านสงคราม ก็มาเยี่ยมนักโทษนะครับนะแล้วก็คนเสื้อแดง
นี่อาจารย์มาแล้ว
มากมาย
อาจารย์เดินมาแล้ว
ก็เป็นอาจารย์ ตุ้มนะครับนะอาจารย์ตุ้ม
ค่ะดูแล
ก็ทาง
คุณมนัส
ราชกิวของเรา
คุณมนัสคนไหน
ทาง
คุณมนัส ขอโทษนะบอกชื่อผิดไป มนัสอยู่ไหนโชว์ตัว
คนไหนคนไหน
เห็นแล้วเดี๋ยววันจันทร์เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ใช่สายชนนะเป็นมนัสโอเค ขอโทษนะจ๊ะอย่าโหนะอย่าโห
เป็น
มาถึงนานแล้วค่ะคุยกันเนาะ
ภารกิจภาคสนามของ
ไม่เป็นไรค่ะ
TNP Channel นะครับ
วันนี้เราโชคดีนะที่สงกรานต์มาเยี่ยมพวกเรา
เป็น TNP Channel รายการผู้หญิงไทยหัวใจประชาธิปไตยนะครับ ที่มา เยี่ยมนักโทษนะครับทุกวันพุธนะครับ และวันนี้ก็มีท่านสงคราม และก็อาจารย์ตุ้มนะครับนะพร้อมกับทีมงานของเรา ครับก็เป็นการทำกิจกรรมภาคสนามของ TNP Channel รายการผู้หญิงไทยหัวใจประชาธิปไตยนะครับ วันนี้ก็มี
หมายถึงพี่น้องเรา
กำลังนั่งเขียนจดหมายของพี่น้องที่อยู่ในเ
ครับ
เรือนจำ
รือนจำนะคะ โดยเฉพาะแอมเป็นคนจังหวัดมุกดาหาร วันนี้ก็มาเยี่ยมพี่ๆที่ เป็นผู้ถูก จับกุมคุมขังนะคะ อยู่ในเรือนจำซึ่งเป็นพี่น้องส่วนมากก็13 ท่านนะคะ เท่าที่ได้ทราบข่าวว่าเป็นคนจังหวัดมุกดาหารด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสเขียนจดหมายถามสารทุกข์สุขดิบของพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในเรือนจำว่าอยากจะฝากความรู้สึกอะไรออกมาสู่พี่น้องที่อยู่ข้างนอกที่เป็น มวลชนคนเสื้อแดงบ้างนะคะ
ค่ะ ก็เราทั้งสองคนนะคะ จิ๊บกับแอมก็มีจดหมายถึงเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำนะคะแล้วแฟนรายการที่ชมอยู่นะคะ อยากจะฝากจดหมายผ่านทางรายการของเราหรือ SMS ได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะเราจะนำ มาให้พี่น้องเราได้อ่านกันนะคะ